สวัสดีทุกคนนะผมตอนนี้เนื้อหาในอนิเมะเนี่ยก็เริ่มเข้มข้นขึ้นมาทุกทีแล้วนะสำหรับการเล่าย้อนอดีตของบาโทโลมิวคุมะนั่นเองนะผมโอ้โหบอกเลยว่าดราม่านี่ครบรสเลยนะผมทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยมากขึ้นนะฮะทำให้เราสงสัยนะผมว่าคุณทานะพีเนี่ยจะนำตัวละครตัวนี้เนี่ยเข้าเกมมาในบทบาทอะไรนะผมว่าจะมาเป็นตัวละคร Legend หรือถึงขั้นตัวละคร EX เลยหรือเปล่านะผม คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์กันนะผมก็จะเข้าเนื้อหาในคลิปนะผมคลิปนี้สนับสนุนโดยซอมบี้รัดผมถ้าใครมองหาไอดีดองเพชรราคาถูกเริ่มต้น10 บาทเนี่ยต้องซอมบี้รัดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยก็ต้องแอดอีกเท่านั้นนะผมก็ปฏิเสธไม่ได้ผมว่าตัวละครในภาคเอ็กเฮดเนี่ยมันมีหลายตัวละครที่มีบทบาทเด่นซะเหลือเกินนะผมย้อนไปตอน 5.5 ปีนะที่มีการมาของ EX นะผม S Next นะผมแล้วก็ EX ล็อบรุจินะผมช่วงนั้นเนี่ยอนิเมะก็เข้าสู่ช่วงนิกะปะทะรุจิพอดีนะผมคุณธนพีเนี่ยก็เลยได้จัดหนักจัดเต็มนะผมนำตัวละคร EX ตัวแรกนะน้อง S Next นะผมที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยช็อกกันไปตามๆกันนะผมว่าตัวละคร EX เนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับสเกลพลังอีกต่อไปแล้วนะผมแต่ว่าขึ้นอยู่กับความนิยมนะฮะ แล้วก็ประเด็นตรงนี้นี่นะผมที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะฮะหลังจากที่คุมะได้มีการเล่าย้อนอดีตอันน่าเศร้าของเขานะผมทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเริ่มอินนะผมคงปฏิเสธไม่ได้ผมว่าถ้าคุมะมาเป็นตัวละคร EX เนี่ยผมก็น่าจะสุ่มนะผมแต่ว่าตัวละคร EX ของพวกเราเนี่ยมันมีหลายตัวซะเหลือเกินที่มีโอกาสจะเข้าเกมมานะผมที่ผมจะอันดับได้ตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่5ตัวผมก็ถือว่าเยอะนะฮะจากสล็อต3ตัวที่น่าจะเข้าเกมมาในตอน 6.5 ปีนะครับผมตัวละครแรกผมอันนี้ผมว่าน่าจะเข้าแบบ 100% เลยมันก็คือคิซารุนะฮะอันดับ2เนี่ยน่าจะเป็นลูฟี่นิกะร่างใหม่อันนี้ก็เกือบ 100% เหมือนกันที่จะเข้ามาแน่นอนนะผมแล้วก็อันดับ3เนี่ยก็ตัวละครอย่างแซทเทิลนะฮะแล้วก็อันดับที่4ก็ตัวละครอย่างคูมาที่มีบทบาทเด่น story ดราม่าเรียกน้ำตาพวกเรานะผมก็อันดับที่5ฮะหนวดดำนะผมอันนี้ข้ามไปนะฮะแต่ว่าสล็อตของพวกเราเนี่ยมีแค่3ที่เท่านั้นนะผมคุณทานะพีเนี่ยจะเลือกใครมาเป็นตัวละคร EX 6.5 ปีนะฮะ อันนี้น่าสนใจมากๆนะผมที่แรกเนี่ยผมขอบอกเลยว่าน่าจะต้องจองให้กับตัวละครอย่างคิซารุนะฮะแล้วก็ที่ที่2เนี่ยก็ต้องตัวละครอย่างนิกะนะผมแต่ว่าที่3เนี่ยสิที่จะเข้ามาเป็นตัวละครปิดท้าย EX 6.5 ปีของพวกเรานะผมจะเป็นตัวละครอย่างแซทเทิลหรือว่าตัวละครอย่างคุมะนะผมอันนี้เราตีความไปว่าคุมะน่าจะมาเป็นตัวละคร EX ไปแล้วนะผมเพราะว่าจริงๆมันก็มีโอกาสที่คุมะเนี่ยจะมาเป็นตัวละคร Legend เหมือนกันนะจริงๆมันสูงกว่า EX อีกนะผม ก็เพราะว่ามันอาจจะแบบมาเป็นตัวละคร Legend กลางเดือนแบบเดียวๆอะไรเงี้ยหลังจากคิซารุเข้าเกมมาแล้วก็หลังจากนั้นอาทิตย์2อาทิตย์ก็มาเป็นตัวละคร Legend คุมะนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระยะเวลาการมาแบบไทม์ไลน์การมาของตัวละคร Legend ในเกมเนี่ยมันมั่วซั่วไปหมดแล้วตั้งแต่ไอตัวลูฟี่แอฟโฟรฟ็อกซี่นะผมซันจิโซโลร่างล่าสุดอะไรพวกนี้นะเวลามันมั่วไปหมดแล้วนะคือใครจะมาก็ได้แล้วตอนนี้ผมตัวละคร Legend นะอาจจะเข้ามาช่วงกลางเดือนหรือสิ้นเดือนก็เป็นไปได้นะผมแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมีตัวละคร EX มาก่อนแหละ1ตัวนะผมแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเราลองจะจัดตัวละครที่มีโอกาสจะมาเป็นตัวละคร EX ทั้ง3ตัวใหม่นะผมจากเดิมที่ผมเคยจัดว่าตัวละครคิซารุมาเป็นตัวแรกทั้งอันดับ2ก็นิกะนะฮะอันดับ3ก็แซทเทิลนะผมแบบนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าตัวละครอย่างแซทเทิลหรือว่าตัวละครอย่างคูมะเนี่ยทุกคนจะสุ่มตัวละครไหนมากกว่ากันนะโอ้โหเป็นไงตอบยากไหม <laughs> ก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะตอบยากกันนะฮะถ้าให้ผมเดานะผมถ้าวัดจากความนิยมในประเทศญี่ปุ่นนะฮะตัวละครอย่างคูมะเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมมากกว่าตัวละครอย่างแซทเทิลอยู่แล้วนะผมแล้วก็ถ้าเราอิงจากตัวละครอย่างน้องงูเอสเน็กผมที่ได้มีโอกาสมาเป็นตัวละคร EX เนี่ยแบบนี้เนี่ยตัวละครอย่างคูมะเนี่ยก็มีโอกาสจะมาเป็นตัวละคร EX ได้เช่นกันนะผมมันยังไม่ถูกตัดโอกาสนะแล้วก็ยังมีบทบาทเด่นอีกต่างหากนะผมโอ้โหแบบซึ้งดราม่านะครับกินใจนะผมคนดูโอ้แทบจะร้องไห้นะพร้อมเสียเพชรแน่นอนนะผม ถ้างั้นเนี่ยถ้าเราลองจัดมาเป็นแบบนี้นะฮะตัวละคร EX ตัวแรกของ 6.5 ปีเนี่ยเราให้มาเป็นตัวละครอย่างคุมะไปเลยไหมตัวแรกเลยผมเปิดมานะผมดักเพชรพวกเรานะผมโอ้โหเนื้อหาอนิเมะกำลังอินนะผมใครจะไม่สุ่มกันบ้างนะผมแล้วก็ EX ตัวที่2ที่จะมาก็เป็นตัวละครอย่างลูฟี่นิกะมาดักเพชรพวกเราอีก1ทอดนะผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวที่3เป็นคิซารุดาบแสงแบบเท่ๆนะโอ้โห ดูฮะถ้าคุณนพีวางไทม์ไลน์แบบนี้นี่พวกเรานี่ลำบากแล้วนะผม น่าจะต้องเลือกมา1ตัวว่าจะสุ่มใครนะเพราะว่าทั้ง3ตัวละครเนี่ยก็มีแต่ตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบทั้งนั้นเลยนะผมเชื่อเลยว่าถ้ามันมาเป็นแบบนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเสียเพชรให้ตัวละครอย่างคุมะเนี่ยหลายคนแน่นอนนะแล้วถ้าแบบนี้เนี่ยคุมะมาเป็นตัวละคร EX จริงๆเนี่ยจะมาเป็นสายหรือว่าสีอะไรนะผมโอ้นี่ก็ตอบยากเช่นกันนะแต่ผมขอเดาว่าน่าจะมาเป็นสายวิ่งนะผมเพราะว่าดูจาก skill แล้วผลปีศาจของคุมะเนี่ยมันสามารถส่งตัวเองบินไปได้ด้วยนะผมเราจะได้เห็นตัวละครอย่างคุมะเนี่ยบินไปดึงธงก็เป็นไปได้นะผมขอเดาว่าเป็นสายวิ่งสีอะไรเดียโอ้นี่ตอบยากเลยอะผมเชียร์ให้คิซารุเนี่ยมาเป็นสายวิ่งสีแดงอยู่แล้วนะผมถ้าคุมะมาเป็นสายวิ่งจริงๆเนี่ยวิ่งขาวไปไง <laughs> วิ่งขาวไปก็วิ่งดำนะผมประมาณนี้แล้วกันนะผมสีอื่นผมเดาไม่ได้นะแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะมาเป็นสายวิ่งนะผมน่าสนใจนะฮะตอนนี้เนี่ยไทม์ไลน์การมาของตัวละคร EX เนี่ยเราก็ยังเดาไม่ได้นะผมรวมถึงตัวละครทั้ง3ตัวละครที่จะมาเป็นตัวละคร EX เนี่ยก็ยังต้องเปลี่ยนไปเรื่อยอยู่นะผม ไม่รู้ว่าคุณธนพีเนี่ยจะเอาตัวละครอะไรผมที่เซอร์ไพรส์เรามากกว่านี้ผมมาเป็นตัวละคร EX อีกหรือเปล่านะผมถ้าคุมะมาเป็น EX เนี่ยผมถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะแต่ทุกคนนะผมคิดว่ายังไงผมคิดว่ามีโอกาสไหมผมที่ตัวละครอย่างคุมะเนี่ยจะมาเป็นตัวละคร EX นะผมเพราะว่ามันอาจจะเป็นร่างสุดท้ายของเขาแล้วหรือเปล่านะผมมาปิดท้ายด้วยแบบสวยๆหน่อยเป็นไงนะร่างเท่ๆอะไรเงี้ยเป็น EX ไปเลยนะผมมีบทบาทเด่นขนาดนี้นะผม ก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างได้เลยนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ